อันยองอันยองนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีกันนะครับในวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะครับผมที่ลุงนั้นจะได้เสียเพชรในการตามหาจี้ที่ลุงบอกว่าอยากได้มานานแสนนานนะครับผมนั่นก็คือจี้ไม่เหรอไม่ใช่นะครับผมจี้ที่มีชื่อว่าโดรนแจ้งเตือนก่อสร้างนะครับผมความสามารถของโดรนนี้ก็คือเมื่อศัตรูทำการผุดแลนด์มาร์กนะครับผมหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์กเนาะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะผุดแลนด์มาร์กตามศัตรูนะครับผมแล้วก็อันนี้ไฮไลท์เลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับผมทำการได้รับแลนด์มาร์กเกินสองที่ภายในหนึ่ง turn นะครับผมก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขังศัตรูไว้ในคุกได้เลยเนี่ยเป็นจี้เดียวนะครับผมที่มีความสามารถนี้อยู่เนาะแต่ความสามารถนี้นะครับผมจะไม่มีผลถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นมีโล่ super shield อยู่ แต่มันก็มีโอกาสที่จะสลายโล่ super shield ของศัตรูดังนั้นเอาครับผมยังไงก็เอาเนาะโดยที่การหานะครับผมเราต้องหาขวดทั้งหมดเก้าขวดนะครับผมและขวดนี้ได้มาจากการอัพสมุดเวทนะครับผมให้เป็น level max เนาะซึ่งมันก็ยากนั่นแหละเพราะว่าเปิดของดองไม่มีออกเลยสักอันออกแล้วเหรออ้ามีออกนะครับผมไหนขอลองดูหน่อยสิ <laughs> เปิดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวได้มาหนึ่งอันถ้วนนะครับผมแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งอันเหรออืมลุงเปิดไว้เยอะขนาดนั้นเลยเหรออ๋อโอเคตอนนี้ลุงมีอยู่ทั้งหมดสองนะครับผมในเก้าเนาะหาอีกเจ็ดก็คิดว่าไม่น่ายากนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปิดแพ็คพันรัวๆหมด สองหมื่น ไหมคิดว่าไม่นะอืมแล้วก็ออกเยอะอยู่ไหนขอดูหน่อยสิได้ยังได้แล้วแหมออกมาอันเดียวนะครับผมโอเคสองอันแล้วก็อีกสี่อันเฮ้ยอีเวนต์นี้มันก็ไม่ยากนะไม่น่าพูดเลยครับผมผมมาสองอันเลยอีกสองอีกสี่ไหมอืมอีกสี่ไหมอืมสองต่ำๆก็คือสองเหรอโอเคก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรไหนขออัพดูก่อนนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้นับว่าได้ไปเท่าไหร่แล้วแล้วไม่อยากสุ่มมาเกินนะครับผมเพราะว่ามันจะเสียเพชรไปโดยใช่เหตุธันวาก็คือเสียเพชรทุกอาทิตย์คิดดูกันแล้วกันโหดสุดๆโอเคเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกห้านะครับผมสุ่มอีกสักหมื่นก็น่าจะปิดแล้วแหละเยอะเกินอ่ะเปิดไปเท่าไหร่ครับ เจ๊อันนี้มีหนึ่งเหรอโหเกลือเกลือ หนึ่งสองสามสี่สามครับผม หนึ่งสองสามสอง สามสามแล้วก็ หนึ่งสอง สามสี่ ครบยังอีกสอง หนึ่งสองโอเคน่าจะ ครบแล้วล่ะ ช่วงนี้สมองเบลอครับผมอาจจะนับผิดไปได้นิดหน่อย แต่ก็มันนับผิดก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ไปสุ่มกันต่อ เสียงเสียงไม่มีละ โอเคอีกเจ็ด เรียบร้อย อีกเท่าไหร่อีกสามหรอ อ๋ออีกเยอะ สามแล้วมันจะได้เจ็ดแล้วก็อีกประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอันนะครับผมแล้วก็นับไปเลยดีกว่ายี่สิบเอ็ดอัน คำนวณถูกปะเนี่ย เพราะว่าหนึ่งอันมันใช้แปดไงใช้อัพเจ็ดสารตั้งต้นหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้า เฮ้ยคุ้มนะเนี่ยอันเมื่อกี้ หกเจ็ด หกเจ็ดเฉยๆ แปด โอ้ยเกลือ เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อ้าวอะไรอ่ะ อ๋อเต็ม โถ เต็มก็ลบทิ้งครับผม มันเต็มอะไรอ่ะ อ๋อมันเต็มอันนี้หรอ แล้วผมขายยังไงอันเนี้ย อ๋อผมต้องขาย จี เอส หรอ อ่ะขาย จี เอส แล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องเก็บไอ้จี้พื้นหลังสีดำนี้ไว้ด้วย มันมีประโยชน์อะไรอ่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ มันเท่ดีนะผมก็เลยเก็บไว้ แล้วเมื่อกี้รับนับได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยลืม อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมลืมเดี๋ยวเราก็นับใหม่ได้เพราะตัวเลขมันก็อยู่ตรงเนี้ยเนาะ เออใช้สมองสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวก็ได้แล้ว เอ๊ะหรือว่าลุงสุ่มมาเกินไม่เกินเนาะไม่เกินไม่เกิน อีกสามนะครับผม โอเคอีกสามเดี๋ยวเราขอไปเปิดตรงนี้ อีกสาม เอ๊ะ เราต้องเสียหนึ่งหมื่นเลยเหรอ แต่หนึ่งสองและเอ้ย ไม่ใช่ อ้าวโอเค ได้แล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมปิดไปอย่างสวยงามเนาะประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าหรอ เออ จำได้ว่ามันเป็นเลขสองห้าแล้วก็อะไรสักหนึ่งอย่างนะครับผม กดไป ได้แล้วครับผมเจ็ด อย่าลืมแลกด้วย โอเคแล้วก็ไปเอาที่ของเรานะครับผมที่อยู่ตรงข้างล่างตรงนู้น เอ๊ะหรือว่าลุงจะเอาที่ดอกกุหลาบ ไม่เนาะ มันโดนเปลี่ยนง่าย อืม จี้แรกไม่ดียังไง ไม่ดีไม่ดี ยังไงก็ไม่ดี จี้นี้แหละ กดแลกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับ AlexSangฺ ก็แล้วกันเนาะ เพชรก็เพชรลุง สุ่มก็สุ่มลุง อ่ะ หมายถึงคลิปก็ได้ เออ อย่างน้อยก็ได้ย่อยคลิปไปตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมสำหรับคลิปสุ่ม สุ่มคลิปและจี้ก็พอนะครับผม ไปละ เดี๋ยวมารีวิวให้กับทีหลังนะครับผม อ่า ส่วนจี้ที่สุ่มไปก่อนหน้านั้นเนาะ ก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับผมก็รอต่อไป พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม เป็นวันที่จบอีเวนท์ทั้งสาม ลุงบอกได้เลยว่าตัวใหม่ที่จะเข้ามานั้น ปังแน่นอน เป็นอีเวนต์ต้อนรับปีใหม่นะครับผม กรุณาเตรียมพื้นที่โทรศัพท์ให้ว่างเยอะๆหน่อยนะครับผม เผื่อมันจะเป็นการอัปเดตประมาณ สี่จิก หยอกๆนะครับผม ไปละ จุ๊บจู หากพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเทศกาลเนาะ โอเคนะครับ เฮ้ย น่ารักที่สุดเลย จุ๊บจู